สวัสดีตอนเช้า เออไม่มีอะไรกินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็ เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่น ข้างนอกสักหน่อย อยากกินกาแฟเสร็จก่อน แต่คงจะไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าอากาศมัน เย็น เออไปทำบุญมา ก็ได้ขนม มา ขนมที่วัดนั่นแหละเขาก็แบ่ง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 กันนั่นแหละ แต่พิงก็ไม่ได้ หยิบล็อกเพื่อ ป้าป้าพี่พี่ป้านะอา เขาหยิบให้กัน ให้พินมากล่องนึง ก็มีอ่า อะไรอะไข่หงส์ ไข่หงส์แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ปนกันน่ะ เป็นลูกสาวว่าไปกินที่ทำงานให้เขาเอาไปกินที่ทำงานบอกเขาว่าไปเถอะ เอาเขากินไม่เป็นกะละแม เขาก็เลยเอาให้แม่ เอาไว้ให้แม่ ก็ได้กะละแมมาสองสองห่อ เออ เขาเรียกอะไรอะ อยู่เมืองนอกอะ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ไม่ไม่ดีเนาะไม่เหนียวไม่นุ่ม อืม อร่อยอยู่ แล้วก็ หอมงา ไม่หวานเกินอ่ะพอดี ไอ้ ป้าคนที่เราไปด้วยกันแล้วแหละ แกก็ กลัวเราจะอด เอาไอ้นู่นมาให้เอาไอ้นี่มาให้ก็บอกโอ๊ยป้าหนูกินไม่ไหวแล้วหนูอิ่มแล้ว มันเยอะเออกินเข้าไปกินเข้าไป อ่า แกตักลูกช่องมาให้ถ้วยนึงแกเห็นเราชอบกินลูกช่องแกบอกว่าป้าเห็นหนูชอบกินลูกช่อง อ่า ก็เลยตักมาให้ถ้วยนึง ป้าหนูกินข้าวจะอิ่มแล้วนะนี่ อัน ข้าวป้าก็ตักมาให้หนูซะเยอะเลย ขนมจีนอีกโอ้จะทิ้งก็เสียดายนะมันจะบาปนะก็เลยไม่ได้ทิ้งฝืนกินนะ แล้วก็ อ่า เรียกเขาว่าพี่เนาะ อ่าพี่ลำไย กลัวน้องจะอดกลัวน้องจะไม่ได้กิน ถามอยู่นั่นแหละเพราะนางดื่มแอลกอฮอล์นางก็เมาแล้วล่ะ นางก็ถามแต่เมาแต่นางก็รู้อะไรเงี้ยนะคืออะไรเป็นอะไร นางก็ เอาน้ำมาให้กิน พวกน้ำโค้ก แล้วก็บอกว่า พอแล้วเจ๊ น้องอะท้องจะแตกตายแล้ว นั่งบนรถนะ เอาข้าวมาให้เอาขนมมาให้กินบนรถ แล้วแกก็เป็นห่วงเรา กินยาหรือยัง อันนี้คนในรถได้ยิน อ้าว เป็นอะไร โอ้ยกับน้องมันเป็นโรคที่เขาไม่ต้องการ โอ้สู้ๆนะอะไรหลายๆคนชมนะนะบอก สู้ๆอ๋อคนนี้เหรอที่พูดกันถึงอ่ะ ใช่คนนี้แหละ บอกน้องคนนี้แหละมันดีเออนี่จะคนนี้แหละใช่ อืมแล้วก็คุยกันบนรถแล้วก็ อ่าคนนี้แหละที่มันทำไส้กรอกมาให้ดิฉัน กิน พวกเราก็ได้กินกันเนี่ยเลย ไส้กรอกมาแซ่บแซ่บ ก็เลยโอ้นึกในใจนะอย่าเพิ่งสั่งกันเด้อตอนนี้ ยังไม่อยากรับออเดอร์มันมัน ถามว่าเป็นไรมันเหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยแต่ว่า อากาศมันเย็นน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันจะ กินอยู่ในบ้านเยอะเกินไง ถ้าหน้าร้อนอะ เรายัง เปิดหน้าต่าง ระบายอากาศออกข้างนอก บ้าง เพราะว่ากลิ่นกระเทียมมันเยอะ มันไม่ได้กลิ่นอะไรหรอกกลิ่นกระเทียมเลยเยอะ มัน กระเทียมอ่ะถ้าถ้าเรา เราปอกเรานั่นเยอะ กลิ่นมันเยอะแล้ว เวลาลูกสาวมันเปิดมามันแสบตามันมันบอกบ่นๆอยู่ว่าแสบตาเป็นบางครั้งที่เขาบ่น เพราะว่าเราเปิดหน้าต่างไม่ได้ ถ้าเปิดหน้าต่างความ ความร้อนอ่ะ มันออกข้างนอก ความเย็นเข้ามาอ่ะ บ้านก็เย็น มันก็เลยว่า ยังไม่อยากรับ ถ้าหน้าร้อนนะรับ ได้เอา คนซื้อไปได้ปิ้งย่าง หน้าร้อน อบ อบถามว่าแซ่บไหมก็แซ่บเยอะแต่ว่า เอ่อ ถ้าอบเตาใหญ่มันอย่างว่าเนาะ อยู่เมืองนอกมันก็ไม่เตาอบใหญ่อะ ถ้าน้อยๆก็ต้องไปซื้อ หม้ออบน้อยเอ้ยนี่ว่า มันก็ ควันเยอะเหมือนกัน แล้วก็เปิดความ ดูดกลิ่นขึ้นไปก็จริงแต่ว่า สู้เรา อืมเขาเรียกอะไรอะ พินก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก ปิ้งเตาถ่าน เพราะว่าฝรั่งเขามักจะ ปิ้งย่างเตาถ่านกัน เขาไม่ค่อยอบ ถ้าหน้าร้อนนะ อืม น้อง น้องคนไทย เขาถือศีล เขาก็บอกว่าพี่พินอยู่นี่ ไม่ต้องไป อยู่เนี่ยแหละไปพร้อมหนูพวกนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอา อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่อยู่วัดไม่ได้คือเราไม่ได้เอายาไป <laughs> ก็อยู่ไม่ได้ ไปแม่บีเขามารับไป ก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่ ที่แยบแรกอีกเมืองหนึ่ง ก็ ไปเขา ทีนี้ก็เลยบอกว่า หลังจากนั้นแล้วอะไรแล้ว ก็ขากลับเนี่ยแหละ เขาก็ซื้อพวกกุ้งพวก หมูยอมา ที่ไม่ได้ซื้อเพราะว่า หนึ่งตู้เย็นพิน มันใช้ไม่ได้เนาะเสียดาย มันก็ถามว่าถูกไหมมันก็โอเคนะมันก็ถูกดีนะ คือแบบมันก็ถูกกันดีนิดหน่อยเนาะ หมูยอเอ่อเขาขายอันละห้าสิบ ส่วนกุ้งก็ถุงละร้อยยี่สิบมันก็ถูกดีนะแต่ว่าพินก็ไม่เอา แต่ แม่บีเขาเอามาเอามาสิบถุงแล้วก็หมูยอยี่สิบเขาก็บอกนะ บอกบอก บอกกับพินว่า ถ้าพี่พินจะกินพี่พินบอกหนูนะ เมื่อคืนนี้เขาก็บอกพี่พินเอาไปไหมเอาไปเอาหมูยอไปสองอันเด้ เอาไปเอาไปไม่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  ที่ไม่ มันไม่มีตู้ จะยัดเหลว มันเต็มเต็มของที่เราซื้อมาตอนนั้นเราซื้อกุ้งมาแล้วก็อัดอัด แล้วไหนจะ เอ่อ เดี๋ยวจะต้องทยอยกินกับข้าวเก่าให้หมดอ่ะ แล้วก็ หมูสเต็ก ที่แม่ยายน้อยทำมาน่ะก็เราก็อัดเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวต้องทยอยกินให้หมด ไม่งั้น ไม่มีตู้เย็นที่จะ ไม่มีตู้แข็งตู้แช่แข็งที่จะ แช่ของต่อไป ถ้าเราซื้อมาอัดอัดอัดไว้มันเยอะเกินไง แล้วพิงก็ เอ่อซื้อหนังหมูมาไว้ตอนที่ลูกสาวพาไปซื้อกับแม่ใหญ่น้อยเนาะ ซื้อมาไว้เพราะว่าไว้ ยามไหนอยากทำไส้กรอกก็ทำ หรือทำแหนมยามไหนที่แบบว่าเออวันนี้เราจะรวมตัวกินแหนมกันนะเออทำ เพราะว่าหนังหมูอ่ะเราไปซื้ออีกที่หนึ่งมันไกลแล้วอีกอย่างหนึ่ง เออ มันไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไอ้นี่ด้วย มันไม่ค่อยมีด้วย ไอ้ถ้าว่าพูดถึงพินมีตู้แข็งนะพินก็อยากจะซื้อมามา ตุนเอาไว้หนังหมูยามเรา ไปยากมายากอะไรก็ ซื้อมาไว้ แล้วพอเราทำไส้กรอกพิน ที่ได้เงินก็ได้เงินพอได้ใช้ได้อะไร อืมเป็นส่วนตัวเองอะ ไม่ได้ขอลูกอะ เป็นเงินของพินเองอะก็ขายไส้กรอกเนี่ยแหละค่ะ ขายไส้กรอกขายน้ำพงน้ำพริกนี่เอาปลาออกมาอีกแล้ว อืมมันเหลือหลงมันมันหลงตัวหนึ่ง คือปลาของพี่เลยแหละไม่ใช่ปลาของเอ่อแม่บีหรอกนะ ปลา ปลาของพินมัน พินซื้อ ตอนนั้นอะ เพราะแม่ใหญ่น้อยหรือยังไงนี่แหละจำไม่ผิดอะ จำไม่ค่อยได้แล้วเนาะ เออพินก็กินกินกินทีนี้มันก็เหลือปลาสบะ มันเหลืออยู่ตัวนึง พินว่าเดี๋ยวพินจะทำ พินเอาออกมาแล้วเดี๋ยวให้น้ำแข็งมันละลายแล้วพินก็จะ นึ่งเอาเพราะว่าพินไม่ต้มนะนึ่งเอา นึ่งแล้วก็ มาแกะเอาเนื้อ ทำให้น้ำพริกให้อ่า น้องเอียงว่ะ <laughs> ซื่อเอียงเนาะ เว้ย เขาสั่งน้ำพริกเอาง่ายๆขอโทษทีแฟนคลับถ้าเราถ้าว่าพิมพ์พูดอะไรไม่ไม่เพอไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า นึกไม่ออกว่าน้องเขาชื่ออะไรน้องเขา เขาทำงานที่เดียวกับลูกสาวเนี่ยแหละลูกสาวไม่รู้ เขาสั่งน้ำพริก เพราะว่า ลูกสาวมันเอาไปกินแล้วเขาติดใจ ตอนที่ว่าพินอ่าพินทำนั่นอะคือ เออเขาเรียกอะไร อะไรเนาะ เออตอนที่พินทำนั่นอะคือ เออ พินเอาปลาของ แม่บีทำแล้วก็ก็ได้แบ่งได้กินกันนั่นน่ะคือได้ทั่วน่ะคือไม่อย่างน้อยก็ได้กินเงี้ยแล้วก็ลูกสาวก็เอาไว้ เอาไปกินที่ทำงานแล้วก็แม่บีก็ให้แม่บีไปเนาะหมดเลยทีนี้ว่า เขากินแล้วเขาติดใจกัน เขาได้กินเขาติดใจเขาว่าเดี๋ยวจะทำให้อยู่ เขาบอกว่ารู้จักทำเนาะ รู้จักด้านเนาะเป็นเขา แล้วก็ อืม น้องอะไร คนไทยเพื่อนลูกสาวนี่แหละคนไทย แม่เขาก็ติดใจ เขาบอกว่าเขายังไม่รู้จักทำเลยเขาทำไม่เป็น เขาบอกเขาเคยทำอยู่นะแต่มัน มันไม่อร่อยแบบนี้ไง แล้วมันแบบ มันไม่ได้หอมอะคือว่า อืมมันไม่ค่อยหอมอ่ะ เลยบอกก็ไม่อยากเลยก็คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่ว ตะไคร้ ตะไคร้พินก็เอาตะไคร้แช่แข็ง มาหั่นซอยเพราะว่าไม่มีตะไคร้สดเนาะ ก็มาตำปัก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  มันก็หอมไอ้นั่น เขาบอกเขาทำแล้ว วันนั้นเขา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 ซื้อปลามา เขาถาม ถามพินว่าทำให้เขาได้ไหม ที่ พูดว่าไม่ว่างก็คือ พินทำความสะอาด ไปไปรับจ็อบทำความสะอาดให้แทนพี่เขา ก็เลยไม่มันตื่นตะดึกตะดื่นเนาะแล้วเรากินยาด้วยเรามัน งองแงไงตัวเราเน่ะงองแงก็เลยไม่ได้ทำให้เขาเขาบอกว่าเขาจะเออเห็นลูกสาวมันมาพูดเลยบอกว่าแม่ เขาจะให้เงินนะอืมเงินก็ไม่เอา ถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราไม่พร้อม ที่เราจะทำอะไรให้กับใครอ่ะ เราก็ไม่อยากทำเนาะแล้วมันจะออกมาผลงานไม่ดีคือไม่อร่อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็อร่อยอยู่ มันหอมงา แล้วก็มีถั่ว พี่อยากกินอ่าอะไรไม่ใช่กะละแมข้าวทิพย์สิข้าวทิพย์ที่ว่า ขนมนมนมเอ่อ นมโกนมอะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างอะเอามา ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็พงมะพร้าวอะไรเงี้ยใส่ลงไปน้ำกะทิ น้ำมะพร้าวเอยอะไรเงี้ยใส่ลงไป เอ่อ ที่วัดอะที่วัดบ้านนี่น่ะ ปีหนึ่งเขาจะทำครั้งหนึ่งปีละครั้ง แต่ปีนี้ไม่รู้ว่า เขาได้ทำหรือเปล่าเพราะว่า เขาจะทำเฉพาะเอ่อปีละครั้งหน้าเทศกาลของของ กวน พญาทิพย์พญาศาสตร์อะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าปีนี้เขาทำหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า ไม่ได้ลืม นึกไม่ออกว่าจะทำน้องก็ไม่ได้ออกนึกไม่ออกสมัยที่ว่าพิน เอ่อไม่ต้องสมัยอ่ะ เอ่อเรียกอะไร ตอนที่พินอยู่กับแฟนแฟนอะบ้านเก่าอะ บอกน้องสาว ว่าส่งมาให้พี่หน่อย พี่อยากกิน คือแบบ หลังจากที่วัดทำพิธีสักอะไรเสร็จเขาก็แจกกันนะนะ น้องมันก็ส่งมาให้ เออก็ได้กิน ลูกสาวไม่ได้กินหรอกเพราะว่าลูกชายกินหมด สั่งลูกชายเขากินหมด ของโปรดเขา เขาชอบ แต่กะละแม ถ้าพินจำไม่ผิดรู้สึกว่าพินจะซื้อมาจากเมืองไทยเขาไม่กินนะกะละแมเขาบอกไม่อร่อยไม่อร่อยเหมือน เอ่อข้าวทิพย์เขาว่าอย่างเงี้ยก็เลยเออโอเค ไม่อร่อยก็ไม่อร่อยแม่ก็ไม่ นั่น โอ้ย อย่างว่าแล้วคนเราอยู่ ไกล เมืองไทยอยู่เมืองนอก ถ้าจะให้กินให้เหมือน เขาเรียกอะไรให้เหมือนเมืองไทยอ่ะ มันไม่มีไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกไม่ว่าจะทำขนมอะไรก็ได้แต่มันไม่มีอุปกรณ์มันไม่มัน อุปกรณ์มันโอเคแต่ว่าการเครื่องปรุงอะไรอ่ะมันไม่มีเหมือนเมืองไทย เนาะ ที่นี่หาซื้อยาก พูดง่ายๆเนาะ เออเดี๋ยวพินก็ว่าจะ ออกไปเดินซะหน่อยเพราะว่าเห็นคนข้างบนเขาเอา หมาออกไปเดิน เดี๋ยวพินจะออกไปเดินเล่นซะหน่อยสักพักหนึ่งอ่ะก็ ก็ จะมาทำ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ ทำน้ำพริก งั้นก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ